ไงบ้างครับ
ก็ยังไงก็ไม่สมควรครับบางทีมันก็อันตรายมันเกี่ยวกับผู้สัญจรอ่ะบางทีเออมันเป็นมีควันมี
ครับ
จากกรณีที่มีภาพคลิปวิดีโอที่ชาวบ้านได้มาจอดรถพักผ่อนบนสะพานใหม่ ถนนเลียบทะเลเลี่ยงเมืองชลบุรี ตำบลบางทราย อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี โดยพบว่ามีรถกระบะแต่งซิ่งกว่า สิบ คัน คึกคะนอง มารวมกลุ่มกัน พากันเบิร์นยาง ปล่อยควันดำโชว์ใส่กัน และทำท่าเหมือนรอคู่แข่งประลองความเร็ว เมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงที่กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องกระจายไปดูแลความสงบเรียบร้อยของหน่วยเลือกตั้งต่างๆ ที่อยู่ในช่วงของการนับคะแนน ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ พบถนนมีร่องรอยสีดำเป็นแนวยาว เนื่องจากกลุ่มคนขับรถกระบะคึกคะนอง มีการเบิร์นยางไว้เป็นจำนวนมาก ทำให้ถนนที่ก่อนหน้านี้ดูสะอาดสวยงาม กลับมองดูไม่สะอาดตา จากการสอบถามนายพล พลสาร อายุ ห้าสิบหก ปี ชาวบ้านในพื้นที่ เปิดเผยว่า มองดูแล้วไม่สมควรที่จะทำแบบนี้ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายกับผู้สัญจรไปมาได้ อีกทั้งยังมีควันดำออกมาเป็นจำนวนมาก สร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ชาวบ้าน และยังลดการมองเห็นให้กับผู้ขับขี่รถ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างมลพิษอีกด้วย ซึ่งอยากจะฝากถึงผู้ที่ชอบมาแข่งรถทางที่ดีอย่ามาแข่งรถดีกว่า เนื่องจากถนนเส้นนี้เป็นถนนสาธารณะที่มีการใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เลี่ยงปัญหารถติด ขณะที่นายนันทภพ ตะโกจีนนิต ชาวบ้านที่มาพักผ่อนเป็นประจำ กล่าวว่าการนำรถมาเบิร์นยาง อาจทำให้เกิดอันตราย และทำให้ถนนได้รับความเสียหาย ในส่วนของตนเองนั้นอยากบอกว่ารถแต่งซิ่งที่ชอบแข่งขันประลองความเร็ว หรือชอบโชว์เบิร์นยาง อยากให้ไปแข่งขันในสนามจะดีกว่า หรือหาที่ที่เหมาะสมกว่านี้ เพราะบริเวณนี้มีคนมานั่งกินพักผ่อนอยู่เป็นประจำด้านพันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับ ผู้กำกับการสภ.เมืองชลบุรี ได้มีการเปิดเผยทางโทรศัพท์ว่า กลุ่มรถกระบะได้อาศัยรู้ว่าเป็นช่วงที่ตำรวจไม่ได้ไปตรวจสอบบนสะพานใหม่ เนื่องจากติดภารกิจดูแลเรื่องเลือกตั้ง อย่างไรก็ตามจะนำคลิปที่ได้มาเป็นหลักฐานติดตามตัวผู้กระทำความผิด แข่งขันรถในทางสาธารณะ ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน ปรับ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และอาจโดนถอนใบขับขี่ และในส่วนของการดัดแปลงสภาพรถ ต้องมีโทษปรับเพิ่ม ห้าพัน บาทอีกด้วย
ไงบ้างครับ
ก็ยังไงก็ไม่สมควรครับบางทีมันก็อันตรายมันเกี่ยวกับผู้สัญจรนะ
ครับ
บางทีเออว่ามันเป็นมีควันมีอะไรหลายอย่างนะครับแต่ก็ ก็ยังเห็นรอยอยู่นะก็ยังพอมีอยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับบ่อยมากเหมือนเมื่อก่อนหรอกครับก็พอพอมีอยู่
แต่แต่ก็เป็นอันตรายต่อ
อ่าอ่าครับใช่ใช่ใช่ผู้สัญจรเกี่ยวกับมลพิษอะไรนี่มีควันมีอะไรเยอะเลยครับแต่ละคันแต่ละนั่น
อ๋อ อ๋อ อยากจะฝากคนที่ชอบมาแข่งรถยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ยังไงก็ทางที่ดีก็ไม่สมควรนะครับไม่สมควรที่จะมามาเพราะเป็นทางสัญจรอะไรพวกนี้แหละ มันจะเป็นอันตรายต่อผู้พบเห็นหรือไม่ก็เกิดอุบัติเหตุครับ
อ๋อมันก็อันตรายครับแล้วก็ทำให้ถนนเสียหายด้วย
อ๋อเป็นเสียหายยังไงครับ
ก็ การ burn ยางก็ทำให้ให้หน้ายางถนนหน้าเสียหายพี่
อ๋อพื้นถนนนะนะ
ใช่ใช่ครับผม
แล้วที่นี่เกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมครับ
บ่อยครับผม
อ๋ออยากอยากจะฝากถึงแก๊งที่ชอบมาแข่งรถ ยังไงบ้างครับ
เอ่อก็ผมว่าไปแข่งในสนามดีกว่าครับหรือไม่ก็เอ่อหาที่ที่เหมาะสมกว่านี้เพราะในเมืองมันอันตรายพี่ ผู้คนเยอะแยะ
อ๋อ มีมีมีคนนั่งเยอะนั่ง กินกันเยอะไหมครับ
ก็ผลควรครับผม
อ๋อ
อันตรายครับด้วยครับ
ที่มาพักผ่อน